อันนี้ผีเสื้อชมพู
ผีเสื้อชมพูนะคะ
ใช่ นี่ไงอ่ะ
พี่ไก่กระถางละเท่าไหร่นะคะ
อันนี้เราทำเองเราขายแค่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ เป็นเบบี
เบบี
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อมีเพชรคุ้มมีปราสาททองแล้วก็
ใช่
ตับจังหวัดศรีสะเกษนะคะห้าร้อยห้าสิบเบบีนะคะของขวัญเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ ศรีสะเกษ ใช่ ของขวัญขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเริ่มกัดแล้วนะคะเนี่ย
ใช่เริ่มกันแล้วอันนี้องคุลีมานห้าร้อย
โอ้มีองคุลิมานด้วย
เหลืออยู่สองต้น
เบบีองคุลิมานราคาห้าร้อยบาทนะคะนางฟ้า
ใช่ นี่ ใช่นางฟ้า
นางฟ้า นางฟ้านี่เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
แล้วก็มีเพชรมณฑลเบบี
เพชร
กำลังกัดสี
มณฑล
เหลือหนึ่งต้น
เท่าไหร่คะพี่พี่ไก่
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบอย่างโคบุตรเท่าไหร่เอ่ย
สวย โคบุตรเหรอเราก็ขายราคาไม่แรง อยู่ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่อันนี้เท้านาลี
อันนี้คือคือถ้าโตขึ้นมาก็จะลักษณะแบบนี้
เขาชาลักษณะแบบนี้ จะ
สวยมาก
ขายอยู่พันห้าเหลืออยู่ต้นเดียว
หนึ่งพันห้าร้อย
สวยนะ
คือฟอร์มนี้ใช่ไหมคะแล้วแล้วเบบีเมื่อกี้เท่าไหร่หรือเท่ากันไหมคะ
ใช่ ตัวนี้ขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบอันนี้คือต้นเบบีลงมาเลย
ใช่พระนารายณ์ขายอยู่ไซส์เนี้ยขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบโอ้โห
เหลืออยู่ต้นเดียวหมดแล้ว
ราคา เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาชมบอนสีกันนะคะอ่า
อ่า เป็นบอนบ้าน
บอนพื้นบ้านนะคะ
อันนี้ไม้ผ่านะ
ค่ะ
อันนี้ผีเสื้อชมพู
ผีเสื้อชมพูนะคะ
ใช่ นี่ไง อ่ะ
พี่ไก่กระถางละเท่าไหร่นะคะ
อันนี้เราทำเองเราขายแค่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ เป็นเบบี
เบบี
เนี่ย
โอ้โหผีเสื้อชมพู
เดี๋ยวนะเสื้อชมพู
คือมีเยอะเลยนะคะ
ใช่นี่กำลังกัดสี อันนี้
ถ้าเขาโตไปก็คือใบจะกัดเป็นชมพูนะคะ
ใช่กัดชมพูสวย
สวยมากนะคะ
และทางนี้ก็จะเป็นนกสีอุสา
นกสีอุสาอ่าแบบนี้ก็เท่าไหร่นะคะพี่ไก่
ใช่ ขายห้าสิบเหมือนกัน
ห้าสิบเหมือนกัน
ช้างเผือกใบบัว
ช้างเผือกใบบัวก็ห้าสิบบาทนะคะ
ใช่แต่ที่ร้านเหลืออยู่แค่สามสายพันธุ์
ค่ะ
เหลือแค่นี้ อ่า อันนี้เป็นไม้บ้านๆ ไม้พื้นบ้าน
ไม้พื้นบ้านนะคะ
จ้ะ
สำหรับใครที่แบบหัดเลี้ยงก็เริ่มจากไม้พื้นบ้านไปก่อนนะคะอ่า
ใช่ไซส์เบบีไปก่อนก็ได้ เนี่ย
ผีเสื้อชมพูคือมีเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ เยอะ เยอะมาก
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
นี่อันนี้ช้างเผือกใบบัวนี่ก็สวย
อ๋ออันนี้โชว์หรือว่าขายคะเนี่ย
อันนี้ขายด้วย
เท่าไหร่เอ่ยถ้า
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะคะ
นี่
ราคาจับต้องได้
ใช่
ห้าสิบบาท ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์ม baby baby แบบแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมในตู้กันก็มีอีกนะคะ
ถ้าใส่ มา ในตู้หรือจะในกล่องดี
อ่าในกล่องก็มีเหรอคะ
นี่ไง
อันนี้อะไรเอ่ย
มันมีหลายตัว
โอ้ยในกล่องก็ยังมี
อันนี้มีเพชรคุ้ม
เพชรคุ้ม
อันนี้ก็เพชรคุ้มแล้วก็มี ศรีสะเกษ
อ๋อ ตับจังหวัด
แล้วก็มีปราสาททอง
ปราสาททอง
ตัวนี้ก็ราคาจะแรงหน่อย
ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ มีเพชรคุ้ม มีปราสาททองแล้วก็
ใช่
ตับจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ใช่
ห้าร้อยห้าสิบเบบีนะคะ
ศรีสะเกษ ใช่
เอาพี่ไก่คะ ถ้าเกิดเอาใส่กล่องแบบนี้เราไม่ต้องให้แสงเขาก็จะอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ใส่น้ำหน่อยๆแล้วให้เขาอยู่แสงแดดหน่อยๆอย่า
โอ้ ค่ะ
อย่าให้เขาอยู่ร่มมากนะอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้มันจะได้ความร้อนและได้น้ำ
ค่ะ ปิดเลย ค่ะ คือบอนสีจะชอบ
ใช่ชอบน้ำ
อบอบร้อนร้อน
ร้อนๆ
ๆเดี๋ยวมาชมในตู้ต่อค่ะ
มันมีในตู้ อ่ะ เหลืออยู่ตู้เดียวหมดแล้ว <laughs> แม่ค้าผลิตไม่ทัน
มีอะไรบ้างคะพี่ไก่ในตู้
มีลูกไม้ ลูกไม้แดงนะ
อ่า ลูกไม้ลูกอย่างอย่างลูกไม้นี่เท่าไหร่เอ่ย
ใช่ ลูกไม้ตัวนี้มันคือลูกไม้เขาจะมีชื่อ มันจะมีราคาหน่อย
อ๋อ
ขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่จะเหลือไม่เยอะนะ นี่ ลูกไม้ อันนี้บ่อเงิน อันนี้ของไทย เอ้ยไม่ใช่ของขวัญ
ของขวัญ
อันนี้เป็นของไทยจะกัดชมพูแล้ว
ค่ะ ของขวัญเท่าไหร่เอ่ย
ของขวัญขายอยู่ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ เริ่มกัดแล้วนะคะนี่แดงละ
ใช่เริ่มกัดแล้ว แต่เหลือไม่เยอะแล้วตอนนี้เหลือสองต้น
ค่ะ
เงินแสน เงินแสนไปเบบีกำลังเริ่มกัดสี
เงินแสน
ใช่ ขายอยู่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบนะคะ
แล้วอันนี้ อันนี้ปานตะวันตัวนี้
ปานตะวัน
นี่นางเอกเลยเหลืออยู่ต้นเดียว ต้นสุดท้าย ปานตะวันขายอยู่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ อันนี้อยู่ในหมวดของอะไรคะพี่พี่พี่ไก่
อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ในหมวดในจันไหม
ปานตะวันนะคะ
ปานตะวัน เพราะว่าชื่อมันก็ไม่ค่อยคุ้น เพราะว่ามีต้นเดียว
ค่ะ เพราะว่าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เพิ่งเคยได้ยินชื่อด้วย
<laughs> ใช่
ปานตะวัน มีอยู่กระถางเดียวด้วย
มีกระถางเดียว อันนี้องคุลีมานห้าร้อย
โอ้มีองคุลิมานด้วย
เหลืออยู่สองต้น
เบบีองคุลิมาน
ใช่
ราคาห้าร้อยบาทนะคะ
นี่ มีสองต้น องคุล
อีงคุลีมีอยู่สองต้นนะคะ
สองต้น
ใครตามหาเบบีเท่าไหร่นะคะพี่ไก่
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
แล้วก็มีตัวนี้มัสสุหลี
อ้าว เพิ่งเคยได้ยินชื่ออีกละ
นี่มัสสุหลี ตัวนี้เป็นไม้ใหม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ไม้โบราณไม้เก่า
โอ้
ตัวนี้ก็ขายอยู่ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะคะ
ตอนนี้มันเหลือไม้ไม่ค่อยเยอะอย่างละสายพันธุ์สายพันธุ์ แต่นี้นางฟ้าก็เหลือหนึ่งต้น
นางฟ้า
ใช่ นางฟ้า
นางฟ้า นางฟ้านี่เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
นี่กำลังกัดสีถ้ากัดสีแล้วเขาจะสวยนะแต่ใบเขาจะบางใบเขาใบเขาบางใบเขาไม่หนา
ค่ะ
เนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ แล้วก็มีเพชรมณฑลเบบีกำลังกัดสี
เพชร มณฑล
เหลือหนึ่งต้น
เท่าไหร่คะพี่พี่ไก่
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ โอ
นี่
้
สวย
เบบีเบบีราคาจับต้องได้นะคะ
แล้วมีเรือนหลวงหนึ่งต้น
อ๋อมีเรือนหลวงด้วย
ใช่ เรือนหลวง
เรือนหลวงนี่กัด ยิ่งเขาโตเขาจะกัดแบบหวานสวยมาก
หวานสวยมากเลยเรือนหลวงเรือนหลวงแพงนะ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท
ค่ะ หกร้อยกว่าบาท
ยังไม่กัดสีเท่าไหร่เหลือหนึ่งต้นเองหมดแล้ว <laughs> ใช่โคบุตรก็เหลือหนึ่งต้น
หนึ่งต้นใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ อ๋อมีโคบุตรด้วย
นี่โคบุตร
อย่างโคบุตรเท่าไหร่เอ่ย
สวย โคบุตรเหรอเราก็ขายราคาไม่แรงอยู่ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่ เนี่ย
โคบุตรห้าร้อย
สวย โคบุตร แล้วก็มีพันวัง
พญาพันวัง
ใช่พญาพันวังเหลืออยู่สองต้นพญาพันวัง
ตัวนี้เวลาโตแล้วกัดสวยมาก
เบบี สวยนะ เหลือสองต้นเอง
เท่าไหร่คะพี่พี่ไก่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ พญาพันวัง
ใช่แล้วปุ๋ยเราใส่เรียบร้อยแล้วออสโมโคส
ค่ะ
ไม้เขามีหัว
ไม้มีหัวด้วย
ใช่ผ่าแล้วแบบมีหัว
ค่ะ
ใช้ชนกายใครอยากได้ไปเลี้ยง
ชายชนกาย
แม่ค้าผ่าเองแล้วมันกายมันไม่ป้าย
ค่ะ
เนี่ยมันไม่ป้าย
แบบนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
มีอยู่สองต้น
อ๋อ ไปลุ้นนะคะ
นี่ ไปลุ้นป้ายเอา
อ่า
เหลือเหลือไม่เยอะหรอก
สามร้อยห้าสิบ พอไปอยู่กับลูกค้าอาจจะแดงแป๊ดขึ้นมานะคะ
ไม่แน่ <laughs> นี่ก็ชายชนกายเหมือนกัน
โอ้ ชายชนกลาย
อ่า
แบบนี้เท่าไหร่คะพี่ไก่นะคะ
อันนี้ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามร้อยห้าสิบ
ใช่
แบบนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ร่อนทอง
อ๋อ ร่อนทอง อันนี้ไม้พื้นบ้าน
ไม้พื้นบ้าน
ดูสิ
สวยนะ
กัดแล้วนะคะเริ่มกัด
ใช่
อ่า
อันนี้ขายไม่แพงหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อย
เท่าไหร่คะอ๋อหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อันนี้ลูกไม้
ลูกไม
ลูกไม้ด่างใช่ลูกไม้ด่างชมพู
้ โอ้ย
อันนี้เหลืออยู่สามต้นนะขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่
หวานจัง
หวาน
ดูสิ
นี่สวย อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย
โอ้สีหวานมาก
นี่ ตัวนี้ไม้มีหัวไม้แยกหน่อใช่ตัวนี้ไม่ใช่ไม้ผ่านะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะ
แล้วก็มีมับเบิ้ล มับเบิ้ลนี่ผ่าเองก็มือเลย
ดับเบิล
อันนี้มับเบิ้ลไทยใบใหญ่ ขายอยู่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะโอ้โห
ใช่ เนี่ยมับเบิ้ล อันนี้สตรอเบอรี่ไทย
สตรอเบอรี่
สามร้อยห้าสิบ
สาม ร้อยห้าสิบโอ้โหราคาดี
เหลือ เหลืออยู่สามต้นของไทย
ค่ะ เป็นของไทยนะคะ
ใช่ แล้วมันจะเป็นฮกหลวงก็เป็นของจีน
ฮกหลงขาวนี้ใช่ไหมคะของจีน
ใช่ไม้จีน อ่า มีไม้จีนปน
เท่าไหร่คะพี่พี่ไก่
ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบฮกหลงสีขาว
ใช่
แล้วก็มีบ่อทองเอ้ย
มีบ่อ บ่อเงิน บ่อเงิน บ่อเงินเหลือหนึ่งต้น
เท่าไหร่เอ่ย
เมื่อกี้ขายไปเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ
อ่า
คือโตไปนี่จะสวยมาก
ใช่ แล้วก็มีลูกไม้
มีลูกไม้ด้วย
ลูกไม้ชมพู นี่ก็ร้อยห้าสิบลูกไม้
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืมใช่ อันนี้ก็ลูกไม้แดง
ลูกไม้แดง
นี่ลูกไม้แดง
สายลูกไม้
ขายอยู่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ โอ้โห
สวยมากเลย ตัวนี้ใบใหญ่เชียบเลย
สวยจริงค่ะ
สวย แล้วเขาจะแดงเข้มอีก
ค่ะ พี่ไก่คะ อันนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้เหรอ พันวัง
อ๋อพญาพันวัง
มีสองต้นพันวัง นี่ไงแข็ง
พันวังสี่ร้อย
กำลังกัดสีกำลังออกจุดแล้ว ออกลายแล้ว
พันวังเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเนาะเหลืออยู่สอง
สองสองต้น
ต้น ใครมาก่อนได้ก่อนแต่ยอมรับว่าเขาโตนี่เขาสวยมากนะคะพญาพันวัง
ใช่ สวย อันนู้นไม่รู้ว่ากวนอูไหม ด้านใน ชึบ ไม่แน่ใจนะ
อันนี้อะไรคะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นบ่อทองหรือว่ากวนอิมขาวไม่บ่อเงิน
อ๋อ ค่ะ
น่าจะเป็นกวนอิมนะ
ค่ะ
เพราะว่า
กวนอิมขาวเหรอคะ
ใช่กวนอิมขาว
อ๋อใช่ใช่กวนอิมสีขาวอยู่แล้วเนาะ
เพราะว่ากวนอิมขาวใบเขาจะบิด
ค่ะ
แต่ว่าใบมันสั้นมันยังดูไม่ออกไง
ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ
ใช่ เนี่ย
แล้วก็อันนี้อะไรคะพี่ไก่
อันนี้เหรอ ตัวนี้เป็นไม้เก่าไม้โบราณ น่าจะเป็นเท้านาลี หรือเท้ากินนารี
เท้านารี
เนี่ย คือยังเป็นเบบีแต่ถ้าสวยเต็ม
ค่ะ
ถ้าเขากัดเต็มที่แล้วนี่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่วานหยิบให้หน่อย
อ๋อ
อ่า นั่นแหละ คือมันจะดูออกยาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้เท้านาลี
อันนี้คือ คือถ้าโตขึ้นมาก็จะลักษณะแบบนี้
เขาชาลักษณะแบบนี้ จะ
สวยมาก
ขายอยู่พันห้าเหลืออยู่ต้นเดียว
หนึ่งพันห้าร้อย
สวยนะ
คือฟอร์มนี้ใช่ไหมคะ แล้วแล้วเบบีเมื่อกี้เท่าไหร่
ใช่
หรือเท่ากันไหมคะ
ตัวนี้ขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้คือต้นเบบีลงมา แต่ถ้า
ใช่ มีสองต้น
ค่ะ โอ้หนึ่งพันห้าร้อยก็คือได้ฟอร์ม
ฟอร์มแบบนี้
แบบแบบนั้นนะ อันนี้คือหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ เท้านาลีหรือเท้ากินนาลี
อุ้ย สวยจังพี่ไก่
มันจะอยู่ตระกูลเดียวกับปีกกินนารี แต่
ไม้ไม้เก่าใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ไม้เก่า แต่กินนารีไม้เขาจะใบเขายาวแล้วเขาแดง แต่เท้านาลีเขาจะออกชมพู
ค่ะ ค่ะ โอ้ย
เขาดูสวยกว่า
สวยจริง
นี่เขาได้ปุ๋ยได้รากดีมากเลย
ค่ะ
ตัวนี้สวยนะมิตรไมตรีพันสองเขา
มิตรไมตรี
แต่ไม้เขามีหัวไม้แยกหน่อมาจากต้นแม่
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ไม้ผ่า
มาแยกกอมาแยกนอ
ไม้แยกกอแยกหน่อมาจากต้นแม่
อย่างนี้เท่าไหร่นะคะ
ขายพันสอง
หนึ่งพันสองร้อย
ใช่
มิตรไมตรี โอ้ยสวยจ้า
สวยมาก อยู่ในตระกูลฮกหลงนั่นแหละ
แต่แต่ก็มีชมพูติดแล้วนะคะเนี่ย
แต่ไม่ ใช่ชมพูนิดๆเป็นตระกูลฮกหลง
ค่ะ
ถ้าฮกหลงขาวมันจะเป็นกระดูกเขียวและใบขาวๆเลย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
มีชมพูติดละ
ใช่ อันนี้ไม้ไทย
อันนี้ต้นต้นแม่พันธุ์หรือว่าขายคะ
อันนี้เหรอ อันนี้ขายมีอยู่สองต้น
เท่าไหร่เอ่ย
ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ สามร้อยห้าสิบ
ใช่ฮกหลง
มีหนุมานด้วย
หนุมานอมพระพา เหลืออยู่หนึ่งต้น
เท่าไหร่คะอมพระพา
อันนั้นพันสองเหมือนกัน
หนึ่งพันสองร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นของขวัญนะคะ
ของขวัญ
ก็อยู่ที่สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะคะ
อ่า ตอนนี้ไม้ในตู้เหลือไม่เยอะ
ค่ะ
ส่วนมากบางขายเป็นบางตัวจะเก็บ
ค่ะ อันนี้อะไรคะพี่ไก่
ตัวนี้พันนารายณ์
อ๋อ ตัวนี้เป็นพระนารายณ์เท่าไหร่เอ่ย
พระนารายณ์ขายอยู่ไซส์เนี้ยขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบโอ้โห
เหลือจุดต้นเดียวหมดแล้ว
ราคา
ตอนที่เอาลงมา
จับต้องได้
ลูกค้าเอากันมับมับหมดเลย
ค่ะ อันนี้ก็อันเดียวกันไหมคะ
อันนั้นไม่ใช่
อันนี้อะไร
อันนั้นเป็นเท้านาลี
อ๋อ เท้านารีที่เราดูกันเนาะ
ใช่
พี่ไก่คะ ทางร้านไม่มีออนไลน์ใช่ไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
คือขายหน้าร้านอย่างเดียว
ใช
พิกั่ดก็คือตลาดต้นไม้ดงบังนะคะอ่า
ใช่
ตำบลโนนห้อมนะคะ
พรมกอกซอยแปด
อ่าบ้านโคกมะกอกซอยแปด ตำบลโนนห้อม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี พี่ไก่ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะคะ
ศูนย์หกสี่ เก้าเก้าหก ศูนย์สามหกศูนย์
ค่ะ บอนสีนะคะราคาเริ่มต้นที่
ใช่
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
มาเลือกมาชมที่ร้านได้นะคะ
ร้านไอ้บ้านรักปลูกไก่พันไม้
ค่ะ
นานาพันธุ์
ค่ะ ขอบคุณพี่ไก่มากค่ะ
จ้า
ค่ะ